จุดที่เขาเจ้ามาจุดบั้งไฟในสมัยก่อนเนาะเส้นทางนี้บ่ได้มาสิบกว่าปีละ อันนี้ก็เป็นเฮือนของทรงแบบเฮือนเขาเจ้า อันนี้อันนี้เขาเอิ้นเอิ้นเอิ้นหยังก็บ่แม่นยาคานะลืมเหรอ ยายาอยู่เกาะเป็นอะไรคือว่าขี่รถเลาะอ้อมบ้านอ้อมเมืองแท้ คือว่าขี่รถสบายดีท่านผู้ชมทุกคนที่เข้ามารับชมในตอนนี้เนาะ มื้อนี้ตัวสิพาทุกคนไปเที่ยวที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ที่เป็นทางไปท่าช่วงเนาะมื้อนี้มากับนัดสองคน เอออาศัยพานัดมาเที่ยวเลยเนาะ นี่ ช่วงนี้นี่ก็เป็นทางที่ว่าเฮาอยู่บ้านศรีบุญเฮืองเมืองหงสานั่นเองเนาะส่วนที่อยู่เบื้องขวามือนี่ก็เป็นวัดธงจุดที่เขาเจ้ามาจุดบั้งไฟในสมัยก่อนเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่เขาเจ้าย้ายไปแถวของเขตสนามบินจนจนแล้วมาแล้วเนาะของเขตนี้ที่บ่มีการจัด บุญบั้งไฟแล้วในสมัยนี้ แล้วเขาสิไปท่าช่วงในมื้อนี้ก็บ่ได้มาเส้นทางทางนี้นี่เป็นเวลาประมาณสิบกว่าปีแล้วเนาะมื้อนี้นี่ก็เป็นการไปครั้งแรกบ่ฮู้เลยว่าทางมันสิเป็นแบบใดแล้ว ต่างจากทางสมัยก่อนเป็นหลายสมัยแล้วเพราะว่าสมัยก่อนก็เป็นทางที่เป็นทางดินแดงมลุกคลุกคลักเป็นมักหินก็ค่อนข้างว่าหลายเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่อาจจะเป็นทางดีบ่หรือว่าบ่ดีก็ให้ทุกคนไปเบิ่งนำกันเนาะเส้นทางก็อยู่ในตอนหน้านี่แหละ ในของเขตกลางนานี่ก็ธรรมดาปกตินี่สิเขาเจ้าสิปลูกอ่ะบักโมทั้งมืดเลย เพราะว่า คนจีนเขาเจ้ามาสัมปทานเนาะไปสัมปทานแล้วเขาเจ้าก็สิมาปลูกของเขตนี้แล้วก็เขาเจ้าก็สิมาเอาสินค้านี่ก็จึงขนไป เข้าประเทศจีนเนาะคือคลิปที่ตัวไปตอนนั้นนั่นแหละ ไปแล้วก็เป็นรถซีล้อหลายๆจุดนั่นเขาเจ้าก็ได้มาเอาบักโมในหงสานี่ก็มีคือกันเนาะส่วนหนึ่ง อืมแต่เบิ่งจากสภาพเส้นทางแล้วก็ รู้สึกเลยว่ายังคือเก่า <laughs> เส้นทางนี้บ่ได้มาสิบกว่าปีละ แต่ว่าบ้านที่บ้านที่ไปจากท่าช่วงนั้นก็บ่ฮู้กันเนาะว่าที่เป็นจังไดแน่เพราะว่ามันสิมีทางแยกไปบ้านแกงแอนเนาะที่พาทุกคนไปเบิ่งบ้านแกงแอนนำกัน ซึ่งเป็นบ้านของชนเผ่ากึมุเนาะ ตามที่ได้ถามพ่อแล้วก็ถามเขาเจ้ามา อืม ส่วนอยู่บริเวณข้างๆนี่เขาเจ้าก็สิปลูกเป็นประเภทต้นไม้สักหรือว่า อ่ามี ต้นไม้ป่าไม้ปกติเนาะก็สิมีแทรกซ้อนเข้าไปบริเวณกลาง กลางแถวต้นไม้สักเนาะ เส้นทางก็เป็นโอ้โห เบื่อมๆเลย อืมเดี๋ยวขออัดแก้วก่อน ผมมีโอกาสได้เว้าเลยย่านเขาขี้ฝุ่นเข้าปาก <laughs> อ่ะเป็นยังไงเฮาไปเจอบริเวณตามทางแล้วเฮาสิถ่ายทุกคนเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะว่าสิเป็นยังไงแน่เดี๋ยวสิขับรถก่อน แต่ว่าบ้านที่เฮาสิไปแวะวันทำอิฐนี่ก็คือหมู่บ้านกิ้วประจำเด้อ นี่เนาะเฮากับฮอดบริเวณในป่าแล้ว สังเกตเห็นว่าทางท่าช่วงนี่สิเป็นทางแบบนี้แหละเป็นทางที่ว่าเลียบไปตามสันภูเนาะก็ค่อนข้างว่ามีโค้งค่อนค่อนข้างว่าหลายเลย แต่ว่าทางนี้นี่เขาเจ้ามาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่ก็ค่อนข้างว่าบ่มีเนาะเพราะว่าของเขตนี้ก็เป็นของเขตป่าสงวนนั่นเอง นี่ ในในแต่ก่อนนี่เวลาเขาเจ้ามาล่าสัตว์หรืออหย่างเขาเจ้าก็สิมาทางท่าช่วงพี่แหละเพราะว่ามีป่าไม้ใหญ่ค่อนข้างว่าหลาย แต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่เขาเจ้าก็ได้หันบ่ให้ประชาชนล่าสัตว์แล้วแล้วก็ ก็เลยว่าอนุรักษ์รักษาไว้แบบนี้อยู่อยู่ป่าอยู่เอ๋ยอยู่อยู่ตามตลาดก็สิบ่มีสัตว์ป่ามาขายเนาะ แต่ว่ามีการมาล่าบ่ก็อาจจะยังมีอยู่เล็กๆน้อยๆเพราะว่าปฏิเสธบ่ได้นะเพราะว่าเป็นการทำมาหากินไปอยู่กันอยู่กันกินของเขาเจ้าเขาเจ้าได้เฮ็ดแบบนี้มาแต่ดุดแล้วนะเขาเจ้าเฮ็ดแบบนี้ไปสู้ไปต้อนครอบครัวกินอย่างประมาณนี้แหละ อืมแต่ก็บ่ได้ถึงขั้นว่าเอาไปขายเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาเจ้าสงวนแล้ว หลายบ่อนหลายที่เลยเขาเจ้าสงวนบ่ให้ล่าสัตว์นั่นเองเนาะ เส้นทางก็สิเป็นประมาณนี้เนาะ ถึงมันสิ เส้นทางดินแดงแต่มันก็เป็นทางเรียบนะ ที่จริงในสมัยก่อนนี่ท่าช่วงนี่เป็นท่าที่ว่า ตัวที่ว่าเคย เคยสัญจรทางเหนือตั้งตั้งแต่หลวงพระบางตามที่ท่านทุกคนได้เบิ่งคลิปของตัวเมื่อแต่ละเทื่อกะที่เคยเว้าให้ทุกคนฟังแล้วเนาะว่าสิเดินทางด้วยเรือ เส้นทางรถค่อนข้างว่าลำบากกับเราเขาเจ้าก็ได้มาท่าช่วงมาเส้นทางนี่แหละให้เขาเจ้ามามารับอยู่ที่ท่าช่วงนี้แต่ค่อนข้างว่าได้ใช้เวลาใกล้กว่าและก็สะดวกกว่านั่นเอง เพราะว่าเส้นทางรถในสมัยก่อนนี่ค่อนข้างว่ายากลำบากเนาะ เวลาขี่รถต้องมีโซ่ต้องได้ติดโซ่ตลอดก็เลยแบบ ที่เรียกว่าการใช้เส้นทางเส้นทางน้ำที่ดีกว่าทางบกแต่ปัจจุบันนี้ทางท่าช่วงนี่ก็บ่มีคนมานำใช้ปานใดแล้วเนาะเพราะว่า ทางบกมันสะดวกกว่านั่นเองคือเส้นทางมันสะดวกกว่า ไปละไม่ทัน <laughs> ว่าสิถ่ายนกให้ทุกคนเบิ่งนำกันเนาะนกกำปืด ตัวใหญ่ๆเลย ทุกคนสังเกตเห็นบริเวณทางนี้เนาะ อ่า ที่พวกเขาเห็นไปไหนเนาะเพราะว่าช่วงนี้นี่เป็นช่วงที่เขาเจ้าได้เริ่ม ทางนะทางป่าละทางป่าเฮ็ดให้ นี่ ผมเขียนนี่ ช่วงนี้นี่ประมาณเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสอง หรือว่าช่วงหน้าหน้าร้อนเนาะ ช่วงร้อนเขาเจ้าก็สิเริ่ม จูด จูดแล้วก็ เริ่มเฮ็ดเริ่มเฮ็ดให้เฮ้ยบ่แม่นสิบเอ็ดสิบสองเลย ประมาณเดือนสี่เดือนห้าลง <laughs> เขาเจ้าก็สิเริ่มจูดจูดแล้วก็เฮ็ดให้เป็นข้าวให้น่ะ อืม เขาเจ้าสิบ่ได้เฮ็ดนาเนาะอยู่บริเวณเชิงภูแบบนี้ นี่ เวิงกว้างเลยคล้ายๆอาโนเลยอยู่มุมนี้ <laughs> แต่ว่าอาโนอยู่สูงกว่านี้หลายอาโนนี่เป็นเป้าหมายทำอิฐของเราในมื้อนี้เนาะก็คือกิวประจำนั่นเองเนาะเราสิพาทุกคนไปเบิ่งว่าเขาเจ้าอยู่อาศัยกันแบบใดอยู่เทิงแบบนี้นี่แล้วอยู่เทิงแบบนี้นี่เบิ่งจากสภาพแล้วสิมีน้ำใส่บ่ก็ต้องไปพากันไปเบิ่งกันเนาะว่ามันสิเป็นจังไดอยู่เทิงภูเทิงผาแบบนี้บ่ฮู้เลยว่าเขาเจ้าสิเอาน้ำใส่มาแต่ไสเดี๋ยวก็ฮอดแล้วเนาะเดี๋ยวขี่รถในนึงก่อนแล้วจะสิได้ทุกคนเบิ่งไหมนี่ตอนนี้เรามาฮอดที่บริเวณกิวประจำแล้วเนาะกะที่ค่อนข้างว่าพัฒนาไปไหนแล้วโรงเรียนอยู่พี่ก็มีเด้อทุกคนเด้อนี่อันนี้เป็นโรงเรียนประถมเนาะที่อยู่เทิงนี่เนาะส่วนหลายโรงเรียนเขาเจ้าสีมักอยู่แบบเทิงแบบนี้โรงเรียนประถมสมบูรณ์บ้านกิวศาลากิวประจำมาสัตว์ <laughs> โอ้กิวประจำมาสุดทาง <laughs> ที่ได้หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านกิวศาลาเนาะเราสิพาทุกคนมาเลาะเบิ่งหมู่บ้านนี้ก่อนแล้วจึงสิเดินทางออกต่อไปเนาะอืมอันนี้น่าจะเป็นชนเผ่ากึมุเบิ่งจากการพายกระเป๋าละ <laughs> ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแหละแต่ว่าเส้นทางเข้าไปในมื้อนี้ก็น่าจะได้เลี้ยวขวาไปทางนี้แต่ว่าเราสิพาทุกคนมาเบิ่งหมู่บ้านก่อนอู้มีหมู่บ้านปากงืมอีกบ่ฮู้เลยอันนี้นี่ฮู้แต่นี่ก็กิวศาลากิวประจำมันมีหลายกิวบ่จักอันนี้น่าจะเป็นบ้านกิวศาลาบ่หรือจังไดนี่เรื่องนี้แต่ที่เป็นบ้านน้อยๆเนาะค่อนข้างว่าคนมาเที่ยวแถวนี้กับบ่น่าจะมีดอก <laughs> ส่วนหลายก็สิเป็นเขาเจ้ามาอยู่อาศัยไปเดี๋ยวซีซอกจอดรถก่อนเนาะนี่โอ้เขาเจ้ามีน้ำไส้เลยทุกคนเด้ออันนี้น่าจะเป็นโครงการช่วยเหลือของต่างประเทศของน้ำอหย่างเขาเจ้ามีครบเลยนี่พามาเบิ่งบริเวณน้ำไส้เขาเจ้าเขาเจ้าน่าจะมีน้ำอันนี้ไส้และก็มาตรงเอาน้ำไส้ตลอดสายเลยค่อนข้างว่าอ้าวปิดบ่ได้เฮ้ยปิดบ่เป็น <laughs> นัดปิดบ่เป็นเออเดี๋ยวแล้ว <laughs> นี่ตัวนี้นี่เป็นอ่าของเขาจะเฮ็ดค่อนข้างว่าละเอียดเนาะตัวนี้นี่หัวก๊อกมันบ่จับเมื่อกี้นี่ <laughs> เขาต้องได้คมลงหน่อยนึงเห็นบ่เห็นบ่มันคมลงแล้วก็อัดโอเคเดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งหมู่บ้านนี่ก่อนเนาะนี่เนาะเป็นหมู่บ้านเขาเจ้าเฮาสิพาทุกคนมาเบิ่งว่าสิเป็นจังได ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยหมู่บ้านนี่เป็นหมู่บ้านของชนเผ่ากึมมุนั่นเองเนาะแล้วเขาเจ้าว่ามีบ้านปากงืมห่างจากนี่ไปอีกประมาณอีกชั่วโมงนึง บ้านปากงืมนี่เรายังบ่เคยเห็นจักเทื่อเด้อเบิ่งก็มีโอกาสสิไปเลาะเบิ่งเนาะอันนี้ก็เป็นเฮือนของทรงแบบเฮือนเขาเจ้าเขาเจ้าก็สิเฮ็ดเป็นเฮือนเปิดกล้องตารางเนาะโดยโดยมันบ้านปากงืมมันไปทางนี้เหรออ๋อไปทางนี้กับฮอดด้วยกันเนาะบ้านปากงืมมันว่าไปทางนี้เฮายังบ่เคยฮู้จักเทื่อมีบ้านปากงืมอ่าตามการสังเกตเนาะเฮือนของเขาเจ้าสิเป็นขั้นใดขึ้นสองทางก็คือทางนี้แล้วทางกับทางนี้เขาเจ้าสิขึ้นไปทุกคนเห็นนี่บ่ <laughs> อันนี้เป็นไก่คล้ายๆไก่ป่าแต่เขาเจ้ามาอันนี้แต่ว่าเป็นไก่บ้านนั่นแหละ <laughs> ไก่ซอดซอดป่าซอดบ้านมาอยู่แถวนี้เขาเจ้าก็สิมีการขนเอาไม้มาไว้กองตารางแบบนี้เคยมาบ่นัดแบบนี้ <laughs> พานัดมานำกันเนาะ
วิถีของเขาเนาะ
หึ
วิถี วิถีของเขา
วิถีชีวิตพานัดมาเบิ่งเนาะเห็นบ่นี่เขาเจ้าสิมีขั้นใดขึ้นสองทางทางนี้แล้วก็ทางนี้อีกจุดหนึ่งเนาะอันนี้ก็น่าจะเป็นห้านค้าหลักๆของหมู่บ้านนี้แต่ว่าบ่ฮู้ว่าบ้านนี้สิขึ้นไปอีกไกลบ่ถึงบุญยังมีบ้านอีกเนาะหรือว่าสิขี่รถจักรไปวะ <laughs> เดินไปเอาเนาะวันนี้พานัดมานัดพักเวียกมื้อนี้นี่นัดนี่เป็นคนอันนั้นเด้อเป็นคนเจียงไฮ้
คนไทย
<laughs> คนไทย
มาเฮ็ดเวียกอยู่เดะ
คนไทยมาเฮ็ดเวียกอยู่พี่เนาะ
แม่นเลย
มาเฮ็ดอยู่พี่ประมาณสามกว่าปีแล้วนัดว่าแล้วมื้อนี้มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่มีโอกาสดีมื้อที่นัดพักเวียกก็เลยว่าพานัดมาเบิ่งหมู่บ้านนี้ว่าเป็นจังไดหรือว่าพานัดมาเที่ยวนั่นแหละเนาะเพราะว่ามาสุดนี้นี่นัดว่าพักพักในช่วงนี้แล้วก็ยังอีกดนเลยจึงสิได้พักอีกเทื่อนึงก็คือ
แม่นละ
ช่วงเดือนสี่เนาะ
แม่นแม่น
กลางเดือนหรือต้นเดือน
ปลาย ปลายเลย
ไปปลาย
แม่น
ปลายนี่คือท้ายเดือน
ซาวกว่า เออ ครับ
เออท้ายเดือน <laughs> โอ้ยดอกยังหวนเป็นสีแดงๆเป็นต้นเลยนี่งามงามอันนี้เป็นต้นสีเหลืองๆแล้วทั้งรวมนี่ก็สิเป็นส่วนของประชาชนเขาเจ้าเนาะเขาเจ้าก็สิมีการเฮ็ดเลี้ยงหมูคอกหมูแล้วก็ปลูกต้นกล้วยอันนี้ก็เป็นเส้นทางไปอีกหมู่บ้านหนึ่งเนาะก็คือไปทางบ้านปากงืมแต่ว่าอันนี้ยังเป็นกิวกิวศาลาอยู่เด้อเขาเอากิวประจำมาสุดทาง <laughs> แต่ว่ากิวประจำนี่ค่อนข้างว่าก็น่าจะมีคือกันแต่ว่าบ่ฮู้คือกันว่าเอาซื้อบ้านนี้มาแต่ไสนัดเอารถมาบ่ <laughs> กลับไปเอาไหมเอาเดี๋ยวสิย่างท่าเดี๋ยวให้นัดไปเอารถมาก่อนเดี๋ยวตัวสิพาทุกคนมาเบิ่งบ้านนี้นำกันก่อนว่าเป็นจังไดอันนี้นี่จะจะจะเป็นบอนที่เขาเจ้าไว้รวมเนาะทุกคนเนาะเป็นบอนประชุมเนาะนี่เขาเจ้าก็สิมีการนั่งแบบนี้แล้วก็ทางนั้นก็สิเป็นผู้จัดงานหรือว่าผู้ที่สิมาเว้าเนาะสิเอิ้นว่าจังไดวะ ผู้ที่จัดกองประชุมนี่แหละเนาะนี่ อันนี้ก็เป็นเขาเจ้าเฮ็ดมาเองแล้ว ส่วนหลายนี่ในสมัยก่อนเนาะเขาเจ้าเบิ่งหนังซองไทยซองเจ็ดบอเขาเจ้าเบิ่งเด้อแล้วเขาเจ้าสิเฮ็ดเป็นแบบหนังนั่นนี่นี่แหละแล้วก็มีโทรทัศน์ตั้งแบบนี้โอ้อยากให้ทุกคนเห็นบรรยากาศนั้นขนาดแต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่เฮือนไผ่ก็น่าจะมีมาละโทรทัศน์ คนที่เว้าอ่า ภาษาไทยได้ย้อนกะย้อนเบิ่งโทรทัศน์นี่แหละทุกคน คนลาวเว้าภาษาไทยได้นะ นี่ก็เป็นทางแยกไปเนาะ เขาเจ้ากะสิอยู่อาศัยกันแบบนี้แล้วก็สิมีซานออกมา เขาเจ้าก็สิเป็นเฮือนแบบ เฮือนกอไม้นะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาเจ้าก็เริ่มมีเงินละเป็นเฮือนกอทางกองล่างละเป็น เฮือนยกพื้นไปเนาะ นี่ทางนี้ยังเป็นแบบเฮือนก็แบบเดิมๆอยู่ บ่ได้ใช้เงินหลายเฮือนหลังนี้ใส่แต่เหือให้แต่แหง ไปเอาไม้มาแล้วก็มาสานเป็นฝาอย่างเนาะแต่ว่าอายุการนำการใช้งานมันก็สิน้อยลงกว่าเก่า เมื่อวานนี้คันว่าสิมาเที่ยวกะค่อนข้างว่าโอเคอยู่เลยทุกคนมาเที่ยวมาย่างดินเบิ่ง มันก็น่าสนใจอยู่ หากก็เห็นอยู่หมู่บ้านนี่แหละเป็นหมู่บ้านที่ว่าคันใดขึ้นสองทาง ปกตินี่แต่ละเฮือนแต่ละ บ่อนที่ว่าเคยไปคันใดเขาเจ้าสิขึ้นแต่ทางเดียวเนาะ นี่แหละการเดินทางเฮ็ดให้เราเจอสิ่งใหม่ๆตลอดสิ่งที่ว่าบ่เคยเจอจักเทื่อก็ได้เจอเนาะ อืมเป็นเฮือนแบบนี้เนาะ อันนี้เป็นทางกองนี่เป็นเฮือนที่เขาเจ้าเฮ็ดมาใหม่แล้วอันนี้ก็เป็นเฮือนสมัยก่อนที่เขาเจ้าเฮ็ด ตัวนี้ยังเป็นแบบเดิมๆอยู่เนาะนี่นี่เป็นเฮือนเปิดกล้องตารางส่วนหลายกล้องตารางนี่เขาเจ้าก็สีไว้ไม้นี่แหละเนาะ ไม้แล้วก็ฟืน อย่างต่างๆที่อยู่แบบนี้นี่ ส่วนทางเทิงก็สิเป็นบอนอยู่อาศัยแล้วก็เฮือนครัวเนาะเฮือนครัวเขาเจ้าก็สิเป็นประมาณว่า เอาดินมามาก่อก่อขึ้นมาแล้วก็เฮ็ดเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็ไว้แต่งอยู่ครัวกิน นี่อันนี้แม่นอันนั้นเด้ออย่าสูบเด้อนี่เด้อ เขาเจ้าซอยๆแล้วก็ตากเมียนเนาะอันนี้นี่ ซอยละเอียดเลยแหละอยู่พี่เขาเจ้าสิสูบยาแบบนี้เอา <laughs> ค่อนข้างว่านัดที่ลงทางกับเขาละ นัดน่าจะไปเสียนเทิงเนาะ นี่ภายในหมู่บ้านเขาเจ้ามิดเงียบเนาะเพราะว่าช่วงนี้นี่ก็เป็นช่วงที่ว่า ช่วงออกสวยๆนิดนึงละประมาณ เก้าโมงสิบโมงนี่แหละเขาเจ้าก็ได้เริ่มไปให้ไปนาไปสวนไปทางสวนเพื่อเกี่ยมปลูกข้าวเนาะ ปลูกข้าวสวนก็คือเป็นข้าวข้าวสวนข้าวให้แหล้วเนาะอยู่พี่เขาเจ้าสิบ่เฮ็ดนาเนาะเพราะว่า บ่มีพื้นที่เพียงหั้นนะ นี่รถใหญ่แบบนี้ก็มีเด้อ สะดวกสบายนะอยู่พี่ก็ได้มีน้ำใส่อยู่ครบเลย นี่เงินแบบดั้งเดิมของชนเผ่ากึมมุสิเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราสิพาทุกคนไปเบิ่งเนาะ เว้าไปก็สิเสียงค้าๆหน่อยนึงเพราะว่า เฮาก็เมื่อยเนาะโอ้เขาเจ้ากำลังปลุกพากันปลุกเฮือนเลยเดี๋ยวเฮาสิพาทุกคนไปเบิ่งเนาะว่าเป็นจังไดเขาเจ้าได้พากันแบบสามัคคีกันแฮงอะนะ หลายๆคนมาปลุกช่วยกัน เธอนี่ข่อยช่วยเจ้าเธอหน้าเจ้าช่วยข่อยอย่างประมาณนี้นี่ เฮือนแบบนี้สิเป็นเฮือนแบบดั้งเดิมของชนเผ่ากึมมูเนาะ สิเป็นเฮือนมุงหญ้าคาแบบนี้ นี่ อันนี้ก็สิเป็นซานเขาเจ้าเดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งซานเนาะ โอ้ อยาก อยากเสียสายพันธุ์แล้วนี่ <laughs> ไปเฮือนใดก็ตายเฮือนนั้น อันนี้เป็นซานของเขาเจ้าเวลาเขาเจ้าออกมาล้างถ้วยล้างบวงหรือว่า มาเสื้อหวดเข่าเนาะ ก็โอเคโอเคได้ทุกคนมาหมู่บ้านนี่ ค่อนข้างว่าสวยงามเลย นี่ เฮือนของชนเผ่ากึมมุเขาเจ้าซี อยู่อาศัยแบบนี้แหละอยู่แบบเทิงภูแบบนี้แล้วก็ ต่อลงแบบนี้นะ แต่ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนัดคือซีซอกเฮาตอนนี้ นี่เงินแบบนี้ยังเป็นเงินแบบเดิมๆอยู่ เงินแบบหาจากแบบธรรมชาติบ่ได้ใช้เงินเลย ไม่ก็ไม่ธรรมชาติแล้วก็เอา หญ้าคาหรือว่าอันนี้เขาเอื้นใบ โอเมนหญ้าคานะ นี่นี่นี่คือแบบนี้นี่เขาสิพาทุกคนไปเบิ่งเนาะ ตอนนี้ย่างขึ้นภูนิดนึงเสียงกะ สิสั้นๆหน่อยนึงเพราะว่าเมื่อย <laughs> มันคอไกลเขา เขาเจ้ามักอยู่อาศัยแบบนี้แหละชนเผ่ากะมูนี่ นี่อันนี้นี่ลืมละซื้อใบอหย่าง แต่ว่าบ่แม่นหญ้าคาเนาะ นี่กองตารางเขาเจ้าก็สิมีไม้ประมาณนี้ ยังเดิมๆอยู่นะทุกคนเนาะประมาณทางแถวเทิงๆนี่เขาเจ้ายังปลูกสร้างแบบนี้ ก็บ่ได้ใช้เงินเนาะ แต่ว่าอายุการนำใช้งานมันสิหน่อยหน่อยกว่า กว่าแบบประจำแบบนั้นแบบนี้ก็อาจสิกุ้มประมาณ ห้าปีหกปีถึง สิบปีนี่แหละเนาะเขาเจ้าก็ ต้องได้เปลี่ยนหญ้าแบบนี้ตลอด หญ้าตัวนี้นี่น่าจะกุ้มประมาณ อ่าสองสามปีแล้วก็ได้เปลี่ยนใหม่เนาะ นี่มาเบิ่งเขาเจ้า เขาเจ้าเปลี่ยนหญ้าเนาะ เขาเจ้าเปลี่ยนหลังคาใหม่ ตัวเก่าสิเป็นแบบนี้ <laughs> สบายดี <laughs> อันนี้อันนี้เขาเอินเอินเอินอย่างกับโบเมนยาคานะลืมเหรอ ยายาอยู่เกาะ ของ โอ้ เปลี่ยนยาอันนี้ไหมเนาะ เปลี่ยนอันนี้ไหม อ๋อ ใส่ได้จากปีนี่ สาม โอ้ สามปีแล้วก็เปลี่ยนเท่านึงเนาะ เดี๋ยวเขาเจ้าก็น่าจะแล้วละอยู่นี่เพราะว่า หลายไม่หลายไม่หลายมือนะคนละไม่คนละมือเดี๋ยวก็แล้วล่ะ แต่ว่ามันสิลำบากก็คือต้องได้ขนเครื่องออกก่อนแล้วก็เปลี่ยนหญ้าใหม่ อืม ค่อนข้างว่าสามัคคีกันดีขนาดเนาะ แต่ว่าเขาเจ้าซีมาสังเกตเบิ่งอันนี้บัดนี้ไม่เขาเจ้าซีแบบลนไฟมาก่อนแบบนี้ เพื่อกันตัวแมงมอดเนาะแมงมอดแบบนี้นี่ แต่ก็ยังกันบ่อยู่เห็นบ่ทุกคน ตัวนี้นี่เจาะบ่ให้พวกนี้มาเจาะแล้วก็ใส่โดดเนาะหลายคนเลยช่วยกัน อันนี้ก็เขาเจ้าก็กำลังคั่วกิน เพื่อเลี้ยงคนมาเฮ็ดเวียกช่วยเฮ็ดเด้อกินฮะโอ้โห โอ้โหเขาเจ้าเฮ็ดอ่าสิบเอ็ดหาเอ็ดเก้าเอ็ดเนาะกินมื้อนี้ นี่ก็เป็นวิถีชีวิตของเขาเจ้าเนาะเอาเดี๋ยวเซียวสิไปซอกหานัดก่อนเพราะว่าตามที่เสียงรถนัดแล้วนัดคือสิซอกหาเฮาขนาด <laughs> เดี๋ยวจึงที่เอาภาพมุมสูงให้ทุกคนเบิ่งแล้วก็สิพาทุกคนย่างบริเวณทางเทิงในหนึ่งก่อน เดี๋ยวสิออกไปนอกทางในหนึ่งก่อนเพราะว่าเบิ่งฟังได้เสียงรถกะฮู้แล้วว่านัดซอกเฮา <laughs> เป็นอะไรคือว่าขี่รถเลาะออมบ้านออมเมืองเนี่ยคือว่าขี่รถเลาะออมเนี่ย
เออเอ้ยไปเทิงพุ่นนะมันมีทางแยกเนาะ
<laughs> แมนแมนเดี๋ยวไปอยู่บนไหนบนหนึ่งทางก็ได้ หรือว่าจอดรถที่ไม่นี่ก่อนบ่จอดจอดที่ไม่นี่ก่อนบ่
เอ้ยเดินไหน ล็อกหมดเลยว่ะ
ขึ้นเทิงในหนึ่งก่อน ไปเดี๋ยวเฮาสิพาทุกคนไปเบิ่งต่อว่าหมู่บ้านเขาเจ้าเฮ็ดจังไดแหน่แล้วก็สิไปเบิ่งเขาเจ้าปลูกสร้างเฮือนนี่นำกันเนาะว่าเขาเจ้าปลูกสร้างกันจังได <laughs> นี่ผู้หญิงก็ช่วยเอาหญ้าคานี่ขึ้นให้ผู้ชายเนาะแล้วผู้ชายก็อยู่เทิงหุ่นต่อแล้วก็เป็นเฮือนที่บ่ใช้เหล็กเลยนะทุกคนเขาเจ้าสิเอาไม้ตอกมัดเอาเป็นแบบนี้เนาะผู้หญิงก็สิอยู่ด้านลุ่มนี้ช่วยเขาเจ้าส่วนฝาเฮือนนี่ก็สิเป็นฝาไม้เหี้ยนหรือว่าไม้อหย่างที่มันเฮ็ดได้เนาะ <laughs> เออกับปีนาเข้ากองเด้ <laughs> ออกมาเต็มเนาะ
ปิ้นหน้ากันนะอายโอ้เฮือนบ่ทวอน
โอ้ยเฮือนมากำงามวันนี้ละไม่อย่างนี้ไม่ไม่เหี้ยเฮ็ดฝานี่
ไม่สร้าง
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 ไม่สร้างหนากว่าเนาะ
นี่ไม่เฮียน่ะ
อ๋อไม่เหี้ยจะเป็นแบบนี้ มันจะบางกว่าเนาะไม่สร้างในกลุ่มกว่าไม่เหี้ยอันบ่
อ๋อไม่เฮียนี่กุ้งเปล่า
ไม่เหี้ยกลุ่มกว่าเอาไม่สร้างมันหนาได้ล่ะ
เออทีนี้มันยังเป็นมัด
<laughs> แต่ว่าฝาแบบนี้เขาเจ้าซีต้องได้ใส่เหล็กตะปูเนาะเขาเจ้าเพราะว่าไม่ตอกมันมัดบ่อยู่นะฝาแบบนี้นี่เขาเจ้าก็สิเอาไม้แบบนี้แล้วก็เอานี่ปกเทื่อนึงตะปูตอกสบายเลยบัดนี้ สบายแล้วไว้นะนี่นะ มือหนึ่งก็คือสิแล้วเลยติบ่ <laughs> สบายดี <laughs> เครื่องขนออกมานอกกันเนาะ นี่กับ ฮะ อืม นี่คนเครื่องมานอกแล้วกะแล้วที่มือนี้แล้วที่นี่ แล้วเลยเนาะ <laughs> หลายคนบัดนี้บ่แล้วกับบ่สร้างว่าละ เขาจะพากันเฮ็ดแบบนี้แหละ สามัคคีกันเฮ็ดเดียวกันแล้วเนาะ เครื่องเดียวกับเขาเจ้าก็ คนออกแล้วก็พอแล้วก็คนได้คนเข้าละ จากนั้นก็แล้ว อือหือไม่เป็นมิตรเลยนะ <laughs> เดี๋ยวสิพาทุกคนไปเลาะเบิ่งเทิงพุ่นเนาะ <laughs> ทางนี้คือกันทุกคนเวลาเขาเจ้าเปลี่ยนอย่างเขาเจ้าก็สิพากันมาช่วยกันแบบนี้นี่แหละ ตู้แต่แต่ว่าตัวนี้นี่ฝากเขาเจ้าสิเอา ไม่ตอกมัดน้องบ่ได้ใส่เหล็กตะปู เวลาตอกข้างๆหัน โอ้ยลืมเอาหมวกอยู่ในกระเป๋ามาใส่เนาะฮ้อนบ่ฮ้อนนี่ แบะแบะ <laughs> อันนี้น่าจะเป็นเฮือนครัวเขาบ่นี่ คิดว่าน่าจะโอ้ยบ่แม่นส้วมทุกคน <laughs> ส้วมเขาเจ้าสิเฮ็ดนอกเฮือนแบบนี้เนี่ยแหละ ก็บ่ฮู้คือกันว่าเป็นหยังเขาคือมักอยู่เทิงภูนี่ ทั้งที่ย่างขึ้นย่างลงก็เมื่อยเมื่อยทุกคนเด้ <laughs> ตัวมันนี่ก็เมื่อยเมื่อยละ แต่ว่าก็เพื่อให้ทุกคนได้เบิ่งนำกันเนาะว่า อ่าการอยู่อาศัยเขาเจ้าเป็นอะไรตัวก็เลยพาทุกคนมาเบิ่งนำกันว่า มันคักขนาด <laughs> ไปหลายบ่อนหลายที่เลยก็มาถ่ายทุกคนเบิ่งแต่ละจุดแต่ละจุดเพราะว่าแต่ละจุดนี่เสน่ห์ของมันมันก็อยู่ซีอยู่แบบ นี้ต่างกันอยู่แล้วนะ อันนี้เป็น เขาเอิ้นขี้แกบ <laughs> คิดสะดุดเลย นี่เขาเจ้าก็สิเฮ็ดแบบเพียงๆแบบนี้ เงินแบบนี้นี่น่าจะเป็นเงินก่อเนาะแต่ว่า น่าจะบ่ทันมีทุนเทื่อ โอ้ยมุมสูงงามๆทุกคนเลย นี่ ทางนี้นะ เดี๋ยวเขาสิเอาภาพมุมสูงให้ทุกคนเบิ่งนำกันเนาะว่ามันสิงามปานใด เขาย่างเลาะในหนึ่งก่อนเอาบริเวณทางลุ่มก่อนแล้วจึงไปเบิ่งทางเทิง มันสิงามส่ำใดกะ ฝากทุกๆคนเดี๋ยวฝากติดตามต่อไปเนาะ หมู่บ้านเขาเจ้าก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะ ส่วนหลายกับแบบนี้ก็เป็นยังเป็นแบบเดิมๆอยู่เนาะยังเป็นแบบดั้งเดิมอยู่ การมุงหญ้าคาการเฮ็ดซานออกมาแล้วก็กองล่างก็สิมีไม้จำนวนหลายเลยเนาะ ไว้เฮ็ดเฮือนหรือว่า ไว้แต่งอยู่ครัวกิน สบาย เทิงนี้ก็สิมีห้องสีนำเนาะ <laughs> อยู่แบบ อยู่แบบนี้กะ บ่ฮู้กันเนาะเขาเจ้าอยู่ได้เฮาก็คิดว่าน่าจะ คันมานอนดำคืนสองคืนนี่อยู่ได้อยู่แต่คันสิให้อยู่ตลอดไปนี่คือสิบ่ปานใด นี่อันนี้ก็น่าจะเป็นโรงสีของเขาเจ้า เพราะว่าเห็นขี้แกบอยู่นี่เนาะ นี่ล่ะ อันนี้เป็นท่อส่งให้ขี้แกบออกมาได้นอกได้ เดี๋ยวสิออกไปหานัดแล้วเนาะเพราะว่าให้นัดถ่ายอยู่รถท่า คิดว่านัดน่าจะฮ้อนมาเที่ยวแบบเฮาคือสิบ่ไหวดอก <laughs> ก็เลยว่าให้นัดถ่ายอยู่รถท่าซะ แบบดั้งเดิมเลยทุกคนเลย ดั้งเดิมของแท้ ก็สิมีผสมปนเปกันไปเนาะมีทั้งแบบเก่าแน่แบบใหม่แน่ ส่วนบริเวณข้างๆนี่เขาเจ้าก็สิเลี้ยงไก่เนาะเลี้ยงไก่แบบบ่ได้เลี้ยงในคอกนะบ่ได้จำกัดแต่ว่าทุกคนสิงงบ่ว่าไก่เป็นไก่ไผ่เป็นไก่ไผ่ <laughs> อันนี้เราก็จำแนกบ่ได้เนาะคิดว่าน่าจะจื้อไก่ไผ่ไก่ลาว อ่าก็สิเป็น อ่า สวนเนาะเขาเจ้าสิปลูกผักไว้กินครัวกินครัวเฮือนนั่นแหละ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งอันนี้ว่าเป็นหยังนี่ อือหืออันนี้ก็สวนคือกัน แต่ว่าเอาไม้พวก กันบ่อยู่ ไก่เข้าไปกินคือเก่า ก็สิมีพวกหอมลาบอย่างต่างๆเนาะ เขาจะเอามาหั่น ไว้ครัวกิน อ่ะเดี๋ยวสิพาโดสิกลับไปหานัดก่อน นี่นี่นี่สิให้ทุกคนเบิ่งแบบนี้ นี่นอแบบนี้นี่เวลาเขาเจ้ามาดองมาให้แบบนี้นี่เขาเจ้ามีการกินแบบ ได้ยาวนานปีสองปีก็กินได้แบบนี้นี่นอแบบนี้ เขาจะรักษาไว้ได้ดนเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่ประมาณเท่านี้แหละมีแต่ว่าฝากทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวเฮ็ดคลิปต่อไปแน่เนาะหน้าก็คือสีแดงๆนิดนึงที่บอกเบิ่งจากสภาพร้อนๆแบบนี้ล่ะ อากาศก็เป็นแนวนี้แน่
รมโบมน
อ่ะมีแต่ว่าให้ทุกคนไปเบิ่งรับชมภาพมุมสูงนำกันได้เด้อว่าสิสวยงามปานใด
บาบเลียเรือ
ขอขอบใจหลายๆที่ว่าเข้ามารับชมจนจบเนาะบ๊ายบาย
บรีปากมองเหียมคองก็เบลียเสียงสโรหาเอียเจ้าเบลียหรือสา แหมบาเบลียเหมือนลาเกยอง ฝากเสียงเติมยอทั่วยืมมอนอันก่อนกำหมูอีทั่วยืมแขวง เมื่อแรงย่อยหำยังดีแน่ รงอมมองเรียงเล่าอากาแฮมออรตายลาสอกาตรเลย เด่นเปยอรยอเด่นขาด สราเฮมรังลำดังเฮมเปลดองอุรเกเนอรตายเดนเบอสรเองบาสรเมือมลุนเบือนบือเปลวก้นนุ่มอมมาปากมองมอนยีตายีจูปาลเดืองแฮมโอ้ยบาแตงแนวอำเกยลงก้นนุ่มอมลาจูสางจูสามรอมบาเอแฮมอันตรเนมก้นโรคเหมือนตายฮรลอเติมจีครอสรลายจีกายดีแล้วแหมแก้วกุนกราสัญญาอากีหากแม่นเสียงแคนโอจีครอกัน